สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆคนโสดสนิทชาวกันย์นะคะ Alisa Magician Tarot ค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะมาอัปเดตสถานการณ์ความรักของเพื่อนๆคนโสดสนิทชาวกันย์ ประจำเดือนสิงหาคม 2567 นะคะ เราจะใช้ไพ่ tarot ออราเคิลและโหราศาสตร์ไทยในการทำนายค่ะ เป็นการทำนายรวมนะคะ เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ หยิบแต่สิ่งดีๆไปนะคะ สิ่งไหนไม่ดีต่อใจทิ้งไว้ตรงนี้นะคะ เปิดไพ่บางส่วนขึ้นมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของพลังงานภาพรวมจาก Oracle นะคะ คนโสดสนิทชาวกันย์ เดือนสิงหาคม สถานการณ์ความรักและภาพรวมจะเป็นเช่นไร ไพ่ใบแรกนะคะ Protected by Angels นะคะ You are cherished by the angels เป็นช่วงระยะเวลาที่ตัวของคุณนั้นนะคะ ประมาณกลางเดือนสิงหาคมนะคะ จะมีดาวพระเกตเนาะสถิตย้ายราศีนะคะ เข้ามาสู่เรือนพันธุนะคะ ที่แปลว่าบ้านนะคะ เพราะฉะนั้นบางท่านนะคะ คุณอาจจะมีการบูชานะคะ บูชาเครื่องรางหรือ พระพุทธรูปเนาะนะคะ หรือว่าได้เครื่องรางศักดิ์สิทธิ์อะไรพวกนี้ค่ะ เข้ามาบ้าน หรือบางคนนะคะ อาจจะลอง ไหว้เจ้าที่เจ้าทางนะคะ แล้วก็ขอพรท่านนะคะ ที่บ้านของเรานี่แหละนะคะ ก็อันนี้ก็คือความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ แล้วก็ถ้าลองทำดูนะคะว่า เพื่อขอโชคขอลาภขอพรนะคะเนาะ พระเกศเนี่ยคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์จิตวิญญาณเข้าบ้านนะคะ กลางเดือนนี้ก็จะทำให้คุณรู้สึกถึงพลังงานนะคะ ของการได้รับการคุ้มครองดูแลขอให้ท่านปกปักคุ้มครองเราประมาณนี้นะคะ ทีนี้ ยังไม่รวมถึงดาวพฤหัสบดีนะคะ ดาวพฤหัสบดีที่อยู่ในเรือนสุภะที่แปลว่าครูบาอาจารย์ วัดวาอาราม ชื่อเสียงความสำเร็จแล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ทำมุมนะคะตรีโกณถึงลัคนาคุณ โดยเฉพาะลัคนากันย์ และราศีกันย์ ราศีกันย์คือผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ 17 กันยายนถึง 16 ตุลาคม ส่วนลัคนาเนี่ยเราจะใช้วันเดือนปีเกิดและเวลาเกิดของคุณนะคะ ดึงดวงกำเนิดขึ้นมานะคะ ง่ายๆค่ะ ไปที่เว็บไซต์ใน Google มีเยอะเลยนะคะ ว่าดูดวงนะคะ แล้วก็ดึงลัคนาเนี่ย แล้วก็ใส่เข้าไปนะคะ ประมาณนี้ โดยเฉพาะลัคนาและราศีกันเนี่ย ก็คือแบบพฤหัสเนี่ยนะคะ คือดาวแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยตรีโกณนะคะ ก็คือทำมุมที่ดีถึงลัคนาของคุณเลยนะคะ เอาล่ะ ใบต่อมาค่ะ surrender to the journey นะคะ release control บางสิ่งบางอย่างอาจจะต้องปล่อยมันไปนะคะ โดยเฉพาะในช่วง วันที่ 2 สิงหาคมที่ดาวศุกร์เจ้าเรือนการเงิน แล้วก็สุภะของคุณเนี่ยโคจรเข้าไปยังเรือนวินาศนะคะ ซึ่งเข้าบ้านดาวอาทิตย์เนาะเป็นคู่สมพลกับดาวศุกร์ ทีนี้ในอิทธิพลของเดือนนี้สำหรับ virgo นะคะ คนโสดสนิทหรือกันเนี่ย จะมีดาวเสาร์นะคะที่รอเล็งอยู่นะคะในเรือนอริ แต่ทีนี้นะตอนนี้ดาวเสาร์ถอยหลังอยู่นะคะ เพราะฉะนั้น ในสำหรับแม่หมอนะคะ มันจะเป็น energy ที่อาจจะผ่อนคลายสักนิดนึงเนาะเพราะว่าเสาเนี่ยถ้าเสาดีนะเสาดีเดินปกติแปลว่ามั่นคงมั่นคงเรื่องอะไรเรื่องปัญหาใช่ไหมอริ เสามาจากปุตตะปุตตะอริก็คือเรื่องของความรัก อาจจะไม่ได้ดังใจต้องใช้ความพยายามอาจจะทุกๆเรื่องความรักอะไรพวกนี้นะคะแต่พอเขาถอยนะแปลว่าดาวจะหันหลังกลับมามองอีกเรือนนึงแปลว่าเขาก็จะกลับมาโฟกัสในเรื่องของความรักนั่นเองปุตตะก็หันหลังกลับมามองในเรื่องของความรักเพราะฉะนั้นแม่หมอมองว่าช่วงครึ่งเดือนแรกอะenergy เนี่ยก็ สำหรับกันนะคะแม่หมอมองว่าอาจจะไม่ได้มีอิทธิพลเยอะเท่าลัคนาราศีอื่นๆนะคะในมุมที่ดาวศุกร์กับเสาร์เส้นศัตรูเรื่องของความรักเล็งกันเนี่ยไม่ใช่แค่เราที่โดนนะคะคือทุกๆลัคนาราศีนะคะมันเป็นช่วงดาวจรสั้นๆนะคะประมาณไม่ถึงเดือนนะคะเพราะฉะนั้นอะไรก็ตามเนี่ยที่เราไม่สามารถควบคุมได้นะคะก็ขอให้คุณเนี่ยมองว่าปล่อยมันไปนะคะ ถ้าเป็นภาษาวัยรุ่นเขาจะ ใช้คำว่าช่างจุดๆนึกไหม <laughs> ช่างจุดๆอะไรอย่างนี้นะคะปล่อยไปนะคะประมาณนี้ ทีนี้ใบต่อมานะคะไพซิต sensitize ไพซิตเนี่ยคือราศีมีนซึ่งเป็น บ้านที่แปลว่าคู่ครองคนรักของคุณดาวเจ้าบ้านของเขาคือดาวพฤหัสบดีนะคะซึ่งณตอนนี้ก็โคจรไปสถิตยังเรือนสุภะที่แปลว่าทางไกลชื่อเสียงความสำเร็จความสงบความสงบความเรียบร้อยนะคะความสงบสุขภายในบ้านหลังแต่งงานทีนี้มันเป็นคลิปคนโสดเนาะนะคะ <laughs> ก็แปลว่า คุณยังไม่แต่งงานแต่มันแปลว่าชื่อเสียงด้วยปัตตานีเนี่ยไพศิษตอนเนี้ย เอาดาวเจ้าบ้านเขาก่อนนะดาวเจ้าบ้านของเขาเนี่ยไปอยู่ที่เรือนสุภะนะคะได้ตำแหน่งจุลจักรร่วมกับมฤตยูกับอังคารคู่สมพล แต่ทีเนี้ยณตอนนี้มีดาวราหูลอยอยู่ที่เรือนนี้เหมือนเนี่ยค่ะคือบ้านแล้วก็มีพระราหูลอยอยู่ตรงนี้พระราหูคือดาวเจ้าเรือนอรินะคะอริแปลว่าหนี้สินอริแปลว่างานนะคะอริแปลว่าลูกจ้างสำหรับเจ้าของกิจการนะคะ อริแปลว่า <coughs> ลูกน้องเราอะค่ะที่เราต้องคอยแบบสมมติว่าเราเป็นเจ้าของกิจการลูกจ้างสมมติว่าเราต้องจ่ายเงินเขาตอนเย็นอย่างเงี้ยค่ะเป็น feel นี้ นะคะแล้วก็อริแปลว่า service ด้วยนะคะแปลว่า service แปลว่างานบริการพอเล็งใช่ไหมคะ ก็คือเป็นมุมที่ถึงลัคนาของเราเลยนะคะราหูในตำแหน่งนี้ก็ไม่ได้ส่งอิทธิพลเยอะหรอกสำหรับแม่หมอเพราะว่าเขาเข้าบ้านของดาวพฤหัสดาวบุญนะคะแล้วก็เป็นดาวธาตุลมเข้าสู่ราศีธาตุน้ำเนี่ยลมก็ไม่ได้ทำ เหมือนตำแหน่งเขาไม่ได้เยอะนะคะประมาณนี้นะคะ ทีนี้ก็อาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของลูกน้องเนาะหรือคนอ่อนกว่าหรือลูกจ้างนะคะประมาณนี้หรือบางคนอาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับหนี้สินได้ด้วยนะเพื่อนๆนะคะอาจจะบางหาเงินตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อตในเรื่องของการที่ว่าจะไปชำระคืนหนี้สินอะไรพวกนี้นะเพื่อนๆโอเค อ่ะ ทีนี้คู่ครองเมื่ออยู่ในเรือนสุภะเนาะเราไปดูไพ่ก่อนประจำตัวของคุณเดือนนี้โอ้โห10เหรียญ จะปังไม่ไหวได้ยังไงนะคะก็การเงินเนี่ยเป็นราชาโชคตั้งแต่เดือนที่ผ่านมาเลยคู่กับดาวประจำตัวของคุณในทางโหราศาสตร์ไทยเขาเรียกว่าพุธดาวประจำตัวคุณคือดาวพุธเนาะเป็นดาวเดียวกันกับงานด้วยแปลว่าตัวตนและงานไปอยู่ในเรือนลาภนะคะเรือนลาภะ ดาวศุกร์เป็นดาวเงินแล้วก็สุภะไปกุมคู่กันเป็นคู่ธาตุน้ำนะคะ อยู่ในเรือนลาภและได้ตำแหน่งราชาโชคโอ้โหทีนี้อาทิตย์ก็ไปทำให้สว่างแม้ว่าดาวที่จะเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศแปลว่าเบื้องหลังเพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่คุณทำเบื้องหลัง อาจจะเป็นอะไรทุกอย่างที่มันเกี่ยวกับเบื้องหลังเนาะนะคะ คุณจะได้รับลาภและได้มาอย่างง่ายๆด้วยเพราะเป็นการเงินนึกออกไหมคะ หรืออาจจะได้แบบแล้วคนอื่นไม่รู้ว่าคุณได้ <laughs> ก็ได้นะพอถ้ารู้ปุ๊บหาย <laughs> จริงไม่จริงแชร์ให้หมอฟังหน่อยนะคะมีไหมนะคะประมาณนี้เคสนี้ <coughs> ทีนี้พอเป็นไพ่10เหรียญเพราะว่าดาวพุธกับดาวศุกร์อยู่ตำแหน่งนี้นะคะเรือนลาภะเรือนลาภอะไรที่ฟลุกหรือ community สังคมเพื่อนได้ตำแหน่งอุดมนรเกณฑ์ตั้งแต่เดือนที่ผ่านมา ก็แปลว่าโดดเด่นมีชื่อเสียงนะคะเพื่อนๆโดดเด่นมีชื่อเสียงสร้างเงินสร้างทองให้กับคุณได้อย่างคาดไม่ถึง นะคะได้อย่างคาดไม่ถึงในเงื่อนไขของการทำอะไรที่อยู่เบื้องหลังออนไลน์งานต่างประเทศนะคะงานที่คอยช่วยเหลือ take care ผู้อื่นลัคนาราศีกันย์บางท่านเป็นแม่หมอแบบแม่หมออย่างนี้นะคะหรือว่าอาจจะเป็นพยาบาลทำงานในวงการแพทย์นะคะงานที่ช่วยเหลือผู้อื่นอะไรพวกนี้ค่ะนะคะแพทย์หมอพยาบาลบุรุษพยาบาลเภสัชกรนะคะหรือว่าทำงานที่เกี่ยวกับ planning นะคะ business development งานเขียนงานอะไรที่มันเกี่ยวกับการใช้จินตนาการนะคะการวางแผนวางกลยุทธ์ทั้งหมดนะคะก็จะเป็นชาวลัคนากันย์เนาะนะคะประมาณนี้พอมันมีความโดดเด่นมันก็ต่อเนื่องนะคะมาตั้งแต่เดือนที่ผ่านมาซึ่งแม้ว่าดาวศุกร์เนี่ย2สิงหาจะย้ายเข้าเรือนวินาศแต่ดาวพระพุธยังคงอยู่ก็คือดาวประจำตัวของคุณนะคะแม้ว่าในช่วง11วันแรก1-11สิงหาคมจะถอยหลังคือเดือนผิดปกติแปลว่าอาจจะกลับมาโฟกัสเรื่องงานหรือมีงานเก่าให้คุณแก้หรือคุณเองอาจจะ รู้สึกเหนื่อยนะคะในเรื่องของการแสวงหาลาภผลเหนื่อยกับเพื่อนหรือเหนื่อยกับความรักครั้งใหม่ก็ได้นะเพื่อนๆนะคะเหนื่อยกับการเริ่มต้นความรักครั้งใหม่ก็เลยทำให้คุณหันกลับไปโฟกัสเรื่องงานไหมเรื่องหาเงินนะคะในช่วงประมาณ11วันแรกแต่หลังจากนั้นดาวประจำตัวจะเดินเป็นปกตินะคะก็จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยกลับมาเป็นปกตินั่นเองเพื่อนๆและในตำแหน่งนี้ที่ดาวประจำตัวของคุณยังคงสถิตอยู่ที่เรือนลาภะยาวๆไปจนถึงสิ้นเดือนนะคะจะทำให้ยังได้ตำแหน่งอุดมนรเกณฑ์จรอยู่ยาวๆเลยนะคะเพื่อนๆเนาะ ก็เอาง่ายๆเลยว่างานคือเงิน ตัวตนคือคนที่ต้องช่วยตัวเองเพื่อนๆนะคะพฤหัสยังคงโยกนะคะโยกรักโยกดาวประจำตัวคุณในเรือนลาภะอยู่โอ้ญาติพี่น้องนะคะลูกค้าคู่หุ้นส่วนเพศตรงข้ามยังคงสนับสนุนช่วยเหลือคุณอยู่ในที่ไกลๆนะคะเพื่อนๆประมาณนี้ทีนี้ไปดูกันในส่วนของ ความอุดมสมบูรณ์นะเดือนนี้ของการคนโสดนะคะบ้านช่องอะไรอย่างนี้เนาะ <laughs> ก็แลดูว่าเกศยังแปลว่าคนมีสูงอายุได้ด้วยเนี่ยพอเป็นไพ่10เหรียญคุณเห็นไหมคะเนี่ยนะคะเป็นเหมือนคุณปู่คุณย่าเนาะอาจจะมีคุณปู่คุณย่าอะไรพวกนี้ค่ะเนาะหรือญาติผู้ใหญ่อะค่ะคนสูงอายุอะมาหาที่บ้านมาบ้านเรามาเยี่ยมบ้านเราอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นไปได้นะคะเนาะญาติเก่าๆอะไรของเราอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นไปได้ ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงเดิมว่าเกตเดิมของคุณสถิตที่เรือนอะไรเนาะก็จะนำพาเรื่องนั้นมาด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ทีนี้ ในความสัมพันธ์ในอดีตของคุณไปเจอความสัมพันธ์อะไรมีไพ่ควีนถือไม้มีไพ่4ไม้เท้า The Hierophant แล้วก็8เหรียญแม่หมอมองเห็นถึงความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างมั่นคงนะคะแล้วก็อาจจะคบกันคุยกันนานบางคนแต่งงแต่งงานลงหลักปักฐานบางคนซื้อบ้านซื้อรถร่วมกันนะคะแต่ความสัมพันธ์มันนิ่งเนาะคู่ครองช่วงก่อนหน้านี้คือคนคลิปนี้เป็นคลิปของคนโสดเนาะในปีที่ผ่านมาคู่ครองเข้าเรือนมรณะแปลว่าเขาอาจจะเดินทางไกลหรือเขาอาจจะไปบวชไหม บางคนเขามรณะมันคือวัดอะค่ะเพื่อนๆบางคนเขาอาจจะไปบวชก็ได้ หันไปทางศาสนาหรือบางคนอาจจะไปถือศีลหรือบางคนอาจจะยัง ไม่สึก <laughs> หรืออาจจะไปต่างประเทศถ้าไม่ได้แปลว่าวัด มันเป็นการที่ว่าเขาอาจจะไป ต่างประเทศค่ะ นะคะไปทำงานไกลไปทำงานต่างประเทศนะคะประมาณนี้ก็เป็นไปได้นะคะ ทีนี้ความสัมพันธ์มันเลยอาจจะต้องทำให้มันนิ่งเนาะนะคะนิ่งบางคนคู่กับกลายเป็นโลกส่วนตัวสูงขึ้นมาโลกส่วนตัวสูงในแง่ที่ว่าคุยกันแล้วไม่ค่อยเข้าใจกันนะคะเพื่อนๆนะคะเพราะอะไรเพราะถ้าเราอ่านช่วงที่2นะคะพระราหูที่เล็งลัคนาคุณอยู่ตอนนี้ เป็นดาวเจ้าเรือนวินาศของเขาพอเข้ามากุมเหมือนเป็น feel อารมณ์ราหูกุมรักเป็นเจ้าเรือนวินาศแปลว่าจะอยากอยู่อย่างสงบอันจะด้วย scenario ไหนก็ตามแปลว่าเขาก็อาจจะอยากโลกส่วนตัวสูงขึ้นมาอย่างนั้นนะเพื่อนๆนะคะแต่ดาวประจำตัวเขาไปสหัสชะคือการเดินทางแล้วร่วมมฤตยูก็คือที่ไกลๆอ่ะต่างประเทศอะไรพวกนี้นะคะบางคนคนรักอยู่ดีก็ สมมติว่าอยู่ไทยเนาะ ฉันจะกลับละกลับไปอยู่ อังกฤษ กลับไปอยู่อังกฤษ แต่ที่แรกก็ plan ว่าจะมาอยู่ไทยอย่างเงี้ยค่ะยกตัวอย่างมีน้องนะคะรุ่นน้องที่รู้จักแม่หมอเนี่ยเป็น scenario นี้เลยแฟนเขาก็กลับไปทำงานอยู่ที่อังกฤษอย่างเงี้ยค่ะยกตัวอย่างอ่ะเปิดปากขอขยายเพิ่มเติม ความสัมพันธ์ของคุณน่ะความสัมพันธ์ของคุณน่ะ ก็ดีนะดีอยู่นะคะเพื่อนๆในอดีตแต่ว่ามันมี Devil เนาะอาจจะมีคนเข้ามาแทรกไหมหรือถ้าไม่มีคนเข้ามาแทรกเนี่ยอาจจะเป็นในเรื่องที่ว่า เกี่ยวกับเรื่องงานนะคะต้องย้ายห่างกันนะอยู่ห่างกันเลยทำให้ มันเหงาๆเนาะ <laughs> ก็อยากอยู่ใกล้ๆแหละบางทีมันเหงาอะค่ะประมาณนี้นะคะ เนี่ย The World นะคะต่างประเทศ นะคะ ประมาณนี้เราไปดูกันค่ะแนวโน้มความสัมพันธ์ใหม่ๆ หลังจากศุกร์ยกเนาะก็แปลว่าศุกร์วินาศนะคะ สุภาวินาศกระดุมพาวินาศ ในตำแหน่งที่ดาวศุกร์อะโดนดาวเสาร์เล็งเราพูดไปแล้ว เรามาดูไพ่ก่อนไพ่ Seven of Cups Sun นะคะ The Sun Queen of Swords Five of Cups แล้วก็ Magician ความสัมพันธ์ใหม่ๆของคุณ แลดูว่าคนคนนี้เนี่ยจะเป็นคนที่คิดมาก <coughs> นะคะ อาจจะเป็นคนคิดมากคิดเยอะโดยพื้นฐานนะคะ คู่ครองของคุณเนี่ยคือมีนเนาะเจ้าบ้านคือพฤหัสในทางโหราศาสตร์ตะวันตกคือเนปจูน คือจินตนาการอยู่แล้ว แล้วก็คิดมาก พอไพ่เจ็ดถ้วยขึ้นเป็นคนที่คิดมากคิดเยอะราหู ราหูเท่ากับเงาราหูเท่ากับวินาศทับ ก็เลยทำให้โลกส่วนตัวสูงมาก คนคนนี้ นะคะ แต่ว่าตัวเขาสามารถขับเคลื่อนด้วย energy ของดาวอังคารในเดือนนี้ตลอดยาวๆเลยค่ะ จนถึงสิ้นเดือน อังคารเป็นดาวการเงินของเขาแล้วก็สุภะของเขานะคะ ที่แปลว่าทางไกล การหาเงินทางไกล การหาเงินกับผู้หลักผู้ใหญ่ หรือการมีชื่อเสียงความสำเร็จที่แปลกๆไม่เหมือนใคร แสดงว่าคนคนนี้อาจจะทำงานที่แปลกๆไม่เหมือนใคร อาจจะทำงานหลายอย่างนะคะ ทั้งงานประจำทั้งงานเสริมอย่างเงี้ยค่ะ ทั้งงานประจำทั้งงานเสริม แล้วก็เป็นคนที่อาจจะเนี่ยค่ะ The Sun The Sun ก็คือเป็นคนที่มีชื่อเสียงนะคะ พระราหูกุมรักยังไงก็มีชื่อเสียงอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าจะเป็นชื่อเสียงในด้านไหน <laughs> อันนี้อีกเรื่องนึงนะคะ ต้องไปอยู่ที่ราหูเดิมของแต่ละคน แต่อย่างไรก็ตามคำว่าชื่อเสียงเนี่ยแปลว่าเขาจะมีความกล้าแสดงออกหรือว่า อาจจะเป็นการอาจจะทำเป็น feel อารมณ์ประมาณว่าโดดเด่นในออนไลน์ค่ะเพื่อนๆเนาะ เพราะว่าวินาศทับ อาจจะเป็นการแบบโดดเด่นในงานออนไลน์ งานเทรด งานที่เกี่ยวกับต่างประเทศนะคะFive of Cups คนคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีความชัดเจน แล้วก็เป็นคนที่ถามว่ามีเหตุผลไหม ก็มีเหตุผลนะ แต่มันก็เอาแน่ไม่นอนไม่ได้เพื่อนๆ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามีห้าถ้วยมาอยู่แสดงว่าคนนี้อาจจะเคยผิดหวังมาก่อนนะคะ เคยผิดหวัง เคยเจ็บ เคยเสียใจ แล้วก็อาจจะยังไม่ลืมค่ะ ยังไม่ลืมความเจ็บปวดในอดีตก็ได้ ควีนถือดาบบางครั้งบางคราวทำอะไรที่คาดไม่ถึงนะคะ เวลาพระราหูกุมลัก อยู่ในเรือนปัตตานีเนี่ย คือทำอะไรแบบคาดไม่ถึง คาดไม่ถึงคือเราไม่รู้ว่าเขาจะทำอะไรอย่างเงี้ย บางทีอยู่ดีก็บุ่มบ่ามทำเลยนะคะ ได้เหมือนกันนะ Queen of Swords ที่ Magician บ่งบอกถึงความเฉลียวฉลาดนะคะ ดาวพุธ ดาวอาทิตย์ ดาวศุกร์เนี่ยไปอยู่ในเรือนปุตตะของเขาเนาะ 1 2 3 4 5 ในช่วงเดือนที่ผ่านมานะคะ ก็ เป็นช่วงที่บ่งบอกถึงความสุข ความสนุกสนาน creativity นะคะ กิจกรรม แต่ก็อาจจะมีอะไรขัดๆบ้างแหละนะคะ เพราะว่าอาทิตย์ของเขามันเป็นอริ 1 2 3 4 5 6 6 เป็นดาวเจ้าเรือนอริของเขานะคะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะก็คือตัวของเขาเนี่ยก็ค่อนข้างเฉลียวฉลาดในการแก้ไขปัญหาเนาะเพื่อนๆเดือนที่แล้วนะคะ Magician เนี่ยคือเอาตัวรอดได้นะคะจากคำพูดการเจรจานะคะ แล้วก็ดาวพฤหัสเนี่ยเข้าเรือน3เนี่ยก็คือโยกถึงลัคนาเนี่ยก็คือดีค่ะเพื่อนๆคอยทำให้เขาเกิดความสุขุมและใจเย็นเนาะทีนี้บอกเลยว่า Seven of Cups เนี่ยก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างคิดเยอะนะคะแล้วก็เป็นคน คิดเยอะคือแบบคิดเยอะโดยพื้นฐานกับคิดว่าจะทำลงทุนทำอะไรหาเงินยังไงจะต่อยอดธุรกิจยังไงคิดเรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องครอบครัวนะคะแต่แน่นอนว่า The Sun เนี่ยก็มีชื่อเสียงนะคะในสังคมที่เขาอยู่นะคะ ตอนนี้เขาอาจจะอยากลงเรียนศาสตร์ใหม่ๆก็ได้ดาวเสาร์ที่ถอยหลังเนี่ยเป็นดาวลาภะของเขาถอยก็แปลว่าเขาอาจจะมีการ เขาเรียกอะไรกลับไปพูดคุยเข้าสังคมกับเพื่อนเก่าอะไรพวกนี้ค่ะก็เป็นไปได้เนาะแต่เป็นดาวเสาร์อะก็แปลว่าอะไรอะ ดาวเสาร์ก็แปลว่าต้องไปแก้ไขเรื่องเก่าๆนะคะประมาณนั้น กับ connection กับกลุ่มสังคมอะไรพวกนี้ค่ะทีนี้เราไปดูกันนะคะว่า ถ้าเขาเข้ามานะคะเขาจะ take action ยังไงบ้าง สามถ้วย เรามองว่าคนคนนี้เนี่ยอาจจะเป็นเพื่อนคุณเนาะนะคะอาจจะเป็นเพื่อนคุณอาจจะเจอกันจากกลุ่มเพื่อนได้นะคะ หรือเขาอาจจะพาคุณไปเจอเพื่อนนะคะไปทานข้าวอะไรพวกนี้เนาะนะคะแล้วก็ มันจะเป็นความสัมพันธ์ที่ดีมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ ในช่วงระยะเวลานี้แต่มันน่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะ เหมือนจะดีแหละมันก็ดีนะแต่ต้องปรับจูนกันนะคะต้องปรับจูนกันอยู่เสมอนะคะ Temperance คือการปรับสมดุล อาจจะมีช่วงช่วงนึงที่เขาหายไปก็ได้นะคะเพราะอะไรเพราะว่าประมาณสิ้นเดือนเดี๋ยวดาวประจำตัวเขาดาวพฤหัสเนี่ยจะถอยหลังนะคะถอยยาวๆจนถึงปีใหม่เลยนะคะก็อาจจะมีการกลับไป ในเรื่องของการ หาเงินโฟกัสเรื่องการเงินช่วงนี้น่าจะเข้าสังคมแต่พอสิ้นเดือนเนี่ยถอยหลังกลับไปโฟกัสเรื่องเงิน เราก็เลยมองว่าความสัมพันธ์นี้มันจะเป็นความสัมพันธ์ที่คุณสามารถ sharing กันในเรื่องของ การเป็นกัลยาณมิตรที่คอยปรึกษาหารือกันเพื่อนๆทีนี้ไพ่9เหรียญสื่อถึงคนที่โสดสวยหล่อและรวยมากนะคะ <laughs> โสดสวยหล่อและรวยมาก โสดสวยหล่อและรวยมากแปลว่าอะไรแปลว่าเนี่ยค่ะจะโฟกัสเรื่องของการเก็บดอกผลนะคะมรณะมันคือเงินปันผลเงินที่เขาได้ทำเอาไว้หรือว่าเงินเก่าๆอะไรพวกนี้เนาะเงินมรดกอะไรพวกนี้ค่ะได้ทั้งหมดเงินของคนอื่นเพราะฉะนั้นแสดงว่าเมื่อเดี๋ยวประมาณสิ้นเดือนพอถอยใช่ปะก็จะอาจจะเป็นช่วงที่แบบกลับไปดิวงานดิวเงินเงินเก่าๆอะไรพวกนี้ก็เป็นไปได้นะ ทีนี้พอ temperance นะคะก็คือการที่คุณทั้งคู่จะปรับสมดุลกันคุยกันเป็นเพื่อนกันกัลยาณมิตรนะคะคอย support ซึ่งกันและกันมีการนัดเจอกันเนาะไปกินข้าวไป hang out ไปเดทนะคะไปปาร์ตี้อย่างเงี้ยค่ะได้ แล้วก็อาจจะมีช่วงหนึ่งที่หายไปเนาะอย่างที่บอกแต่ว่าก็น่าจะกลับมาใหม่ได้อยู่เหมือนกัน คือ6ดาบบางครั้งบางคราวอาจจะเป็นการเดินจากไปหรือว่าการเดินทาง เช่น สหัชชะเขาเนี่ย เป็นอริใช่ไหมแสดงว่าเขาน่าจะมีเรื่องที่ต้อง เดินทางค่ะ น่าจะมีเรื่องที่ต้องเดินทาง แก้ปัญหาบางสิ่งบางอย่างนะคะแต่พอประมาณปลายเดือนเนี่ยก็จะมาเล็งลัคนาเขาเนาะ ประมาณนั้น เพราะฉะนั้นแม่หมอมองว่าความสัมพันธ์นี้มันจะสามารถเริ่มต้นกันได้นะคะ1ถ้วยในการช่วยเหลือ support ซึ่งกันและกันนะคะ เราไปดูกัน หากเพื่อนๆนะคะกำลังตามหาคนที่มีความน่ารักนะคะแล้วก็เป็นคนที่รับฟังเก่งเป็นคนที่มีความเห็นอกเห็นใจผู้อื่นและเป็นคนที่มีความมั่นคง บางครั้งเขาอาจจะโลกส่วนตัวสูงบ้างบางครั้งเขาอาจจะเป็นคน sensitive ง่ายนะคะแต่เขาก็สามารถที่จะเป็นเพื่อนคนหนึ่งที่คอยเป็นเพื่อนคู่คิดกัลยาณมิตรคู่ใจให้กับคุณนะคะเราก็อาจจะรู้สึกถึงความสบายนะคะสบายอกสบายใจที่ได้คุยกับคนคนนี้นะคะคนคนนี้ก็คือตอบโจทย์ งานของเขาอาจจะเป็นงานในด้านของสาย spiritual นะคะ พุทธเนาะ เขาจะเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับวิชาการงานที่ต้องคุยกับผู้คนนะคะการ healing คนผู้คนอาจจะเป็น พฤหัสนะคะคือหมอเนาะเนี่ย คือหมอแพทย์หมอพยาบาลงานในสาย service นะคะในเรื่องของการช่วยเหลือคนเนาะ งานแพทย์หมอพยาบาลเภสัชกรนะคะหรือว่าเป็นงานที่เกี่ยวกับจิตวิญญาณค่ะจิตวิทยาเนาะเป็นหมอจิตวิทยาอะไรพวกนี้ค่ะหรือว่าที่ปรึกษา บางขั้นอาจจะเป็นนักโหราศาสตร์ได้นะคะหรือ ใช่นักโหราศาสตร์หมอดูไพ่อะไรพวกนี้ค่ะหรืออาจจะเป็นคนที่ ทำงานที่เกี่ยวข้องกับการลงทุนนะคะการเทรด การต้องเข้าไปอยู่ในกลุ่มที่ทำ คือดาวประจำตัวเขาเข้าร่วมกับมฤตยูอ่ะคือมันต้องใช้นวัตกรรมในเรือนสหัชชะที่แปลว่าสื่อสารนะคะเพื่อนๆอาจจะเป็นงานออนไลน์เลยพวกนี้ค่ะได้การให้ความรู้นะคะการเป็นที่ปรึกษาเลยอะ feel อารมณ์ประมาณที่ปรึกษาค่ะราหูวินากุมรัก feel อารมณ์ประมาณเป็นที่ปรึกษา การให้คำแนะนำการแก้ไขปัญหาให้ผู้อื่นอะไรประมาณนี้ค่ะนะคะ เป็นผู้บริหารได้อาจจะเป็นเจ้าของแบบ healthcare ก็ได้ค่ะเจ้าของสปาเจ้าของร้านนวด <laughs> เจ้าของมัสเขาเรียก wellness ยกตัวอย่างหรือคลินิกบำบัดสุขภาพอะไรพวกนี้ค่ะความสวยความงามหรือเจ้าของคาเฟ่ก็ได้นะเพื่อนๆอะไรที่มันเกี่ยวกับ service อะนะคะ อะไรที่มันเกี่ยวกับการที่ต้องแบบทำให้คนอื่นมีความสุขขึ้นทำให้คนอื่นดีขึ้น พวกนี้นะคะคนคนนี้เนี่ยจะมาทางนี้เนาะนะคะคนคนนี้ก็คือตอบโจทย์ คือ energy เขาจะซอฟต์นะคะเนาะซึ่งก็เข้ากับชาวกันย์ได้นะคะ เพราะว่าเขาอยู่บ้านของพฤษภดาวศุกร์เป็นเจ้าบ้านนะคะ ก็จะทำให้คนคนนี้เป็นคนที่ มีความแบบมั่นคง เห็นไหมไพ่เก้าเหรียญเนี่ยนะคะ ก็คือแบบเก็บเงินเก็บทองเก่ง แต่ก็อาจจะใช้เงินเก่ง ก็แต่งตัวเก่งไหมก็แต่งตัวเก่ง รสนิยมดีไหม ก็รสนิยมดีนะคะ ชอบแต่งตัวประมาณนี้ชอบเกี่ยวกับความบันเทิง สุขนิยมอะค่ะ ความบันเทิงคือเป็นคนแบบเรียบแต่โก้ น้อยแต่มาก เรียบแต่โก้อะไรแบบนี้เนาะ เวลาเขาแต่งตัวอย่างเงี้ยค่ะนะคะ แล้วก็ จะเป็นในส่วนของวัยที่ วัยประมาณเดี๋ยวนะคะ 1 2 3กุมคู่กับอังคารเจ้าเรือนมรณะ เหมือนถ้าเขาอายุน้อยนะเขาจะดูแบบสูงอายุอะ <laughs> ถ้าเขาอายุสมมติว่าอายุแบบยกตัวอย่างนะคะสมมติเขาอายุ30อย่างเงี้ยเขาอาจจะดูประมาณ40อะในลุคหรือการแต่งตัวหรือการวางตัวอะไรพวกนี้เนาะนะคะ ประมาณนี้นะคะพอเขาอยู่สุภะสุภะแปลว่าผู้ใหญ่อะแล้วก็ความสงบอะความสงบเสงี่ยมการวางตัวนะคะดูทรงภูมิอะ <laughs> เพื่อน ดูทรงภูมินะคะ ดูคล่องแคล่ว ดูทรงภูมิ ดูเป็นผู้ใหญ่นะคะ คนคนนี้ก็คือตอบโจทย์ คนคนนี้นะคะ อาจจะเป็นชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ ชาวมิถุนลัคนามิถุน แล้วก็ชาว ธนูเนาะ ธนูลัคนาธนูนะคะ คุณจะเจอกันจากโซเชียลได้นะคะ แล้วก็ เจอกันจากกลุ่มเพื่อนกลุ่มเพื่อนเก่าๆนะคะเนาะ กลุ่มเพื่อนเก่าๆแนะนำให้ นะคะ รวมถึงเจอกันในโลกออนไลน์ค่ะ ประมาณนี้อ่ะ เราไปดูกันค่ะว่าเอาคำจะเป็นเช่นไร พอวันที่ 10 แม่หมอพูดเรื่องสายมูไปแล้วเนาะ พอวันที่ 17 สิงหาคมอาทิตย์ยกเข้ามาใช่ไหมคะ เจ้าเรือนวินาศ เจ้าเรือนวินาศจะมาทำให้ ความเป็นวินาศเป็นเกษตรก็คืออ่ะก่อนอันนี้เราก็มองว่าคุณอาจจะมีการใช้เงินเนาะ ศุกร์เข้าวินาศตั้งแต่ 2 สิงหาเนี่ย ศุกร์เข้าวินาศก็อาจจะแบบอ่ะ มีความรักคุยกันก็ยังไม่ได้เปิดเผยอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็ดูเหมือนมันจะสุขๆทุกข์ๆซะหน่อยอ่ะ ก็คุยบ้างไม่คุยบ้างบางทีรู้สึก lost อยู่เหมือนกันนะ เหมือนตัวเขาอะ lost <laughs> แต่นะคะ แต่เมื่อดาวอาทิตย์เข้ามาประมาณกลางประมาณ 17 สิงหาคมนะคะ 17 สิงหาคมดาวอาทิตย์มาเนี่ย เจ้าเรือนวินาศโคจรเข้าบ้านตัวเองในรอบปีเป็นเกษตราธิบดี และจะทำให้ดาวศุกร์เด่นขึ้น ดาวศุกร์คือการเงินนะคะ เป็นคู่สมพลกันนะคะ อาทิตย์กับศุกร์ เพราะฉะนั้นหมายความว่าอะไร The Devil หมายความว่า ความเป็นวินาศมันจะหายไป รอดพ้นนะคะ รอดพ้นจากความวินาศทั้งปวง นี่ความหมาย แล้วดาวศุกร์ล่ะคืออะไร แปลว่าคุณอาจจะได้เงินมาจากการแบ่งสรรปันส่วน Ten of Cups Date แล้วก็ปัญหาอุปสรรคอะไรต่างๆเนี่ย1เหรียญไม่ใช่1บาทนะคะ1เหรียญคือเงินก้อนใหญ่นะคะ คุณอาจจะได้มา หรือคุณอาจจะมีเงินอะไรที่เข้ามาช่วยคุณแก้ปัญหาได้เหมือนกันนะคะ ประมาณนี้Five of Pentacles แต่ถามว่าคุณยังต้องระมัดระวังในเรื่องของการเงินไหม ก็ต้องระวัง สมมติว่าคุณดิวเงินมาได้ คุณไปหาเงินก้อนมาได้ เพราะว่าค่าใช้จ่ายคุณอาจจะเยอะเวลาดาวศุกร์เข้าวินาศ แปลว่าแต่ดาวอาทิตย์มาช่วยใช่ไหม ดาวอาทิตย์เป็นคู่สมพล ก็แปลว่าอาจจะ ได้เงินมาอย่างลับๆค่ะ แต่มันก็ต้องใช้ไปนะ ก็อาจจะต้องสแปร์เงินสักนิดนึงนะคะสำหรับเพื่อนๆคนโสดชาวกันย์ทีนี้ในเรื่องของความรักอะบางทีเราอาจจะยังเจอความสัมพันธ์ The Devil เนาะ ความสัมพันธ์ที่มันตัดกันไม่ขาดค่ะ อาจจะมีคนเก่าๆกลับมาก็ได้สำหรับบางคนเพราะปุตตะถอยหลังอะปุตตะคือคนรักคู่ครองนะคะ คนที่เคยจากไปค่ะ กลับเข้ามาได้ แต่ทีนี้การกลับมาเนี่ยมันเป็นเล็งกับดาวประจำตัวของคุณเนาะนะคะ คือ หมายถึงดาวประจำตัวของคุณอยู่ในเรือนลาภะใช่ไหม คือเสาเขาแค่ถอยเขาไม่ได้ข้ามราศี แต่เขาจะหันกลับมามองในเรื่องของความรัก แปลว่าสำหรับเพื่อนๆคนโสดสนิทชาวกันย์ที่ ปุตตะมันแปลว่าคนคุยเนาะ อาจจะมีคนคุยเก่าๆอ่ะที่ไม่ได้คุยมานานเนี่ย กลับมาคุยกับเราก็ได้นะคะ The Devil คืออาจจะอยากกลับมาคุยด้วยนู่นนี่นั่นนะคะ แล้วก็ แต่ถามว่าคุณอาจจะต้อง The Devil เนี่ยคือไพ่ของเจ้าบ้านของเขาเลยนะคะเนี่ยของมังกรนะคะ ก็คุณอาจจะต้องดูว่าคุณมีความสุขไหม นะคะ ถ้าคนที่กลับเข้ามาในช่วงนี้ คือเขาจะเป็นคนที่ <coughs> ขอโทษค่ะ เขาจะเป็นคนที่ไม่ค่อยโรแมนติกหรอก บางครั้งอ่ะมันอาจจะทำให้คุณอ่ะรู้สึกทุกข์ใจมากกว่าหรือสุขใจ มากกว่าที่เป็นอยู่อันเนี้ยอาจจะต้องลองชั่งน้ำหนักดูนะคะ เพราะเขาเคยจากคุณไปใช่ไหม แต่ Ten of Cups บอกว่าความสุขอะไรต่างๆเนี่ยมันจะค่อยดีขึ้นนะคะ แต่ถ้าคุณมองว่าเฮ้ยคนคนนี้ก็คือทำให้เราอ่ะมีความสุขเนาะ ทำให้เรามีความสุขแล้วก็คุณลืมอดีตไปแล้วนะคะ คุณก็สามารถที่จะเริ่มต้นใหม่ได้เหมือนกันนะคะ5เหรียญเนี่ยต้องเซฟเงินหน่อยนะคะ อาจจะมีค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับการเดินทาง อาจจะมีค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางร่วมกับคือค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการเดินทางกับให้กับญาติพี่น้อง10ถ้วย ให้กับญาติพี่น้องให้กับคุณแม่นะคะ หรือเดินทางไปพบคุณแม่ บางคนมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับหนี้สินนะคะ ราหูเล็ง หนี้สิน แล้วก็พอสิ้นเดือนอาจจะมีค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับงาน การเดินทางในเรื่องของการทำงาน หรือการเข้าสังคมนะคะ เดี๋ยวหลังจากที่ดาวอังคารยกประมาณ 26 สิงหา ช่วงนั้นนะคะ สรุปเลยเดือนนี้มีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการเดินทาง ญาติพี่น้อง ใดๆก็ตามคือมาแบบรัวๆ แต่สามารถที่จะ เขาเรียกอะไร เอาอยู่ในช่วง 17 สิงหาคมเป็นต้นไป โอเคไหม ประมาณนี้นะคะ เรื่องของความรักก็นั่นแหละค่ะ <laughs> พอประมาณ 29 สิงหาคมเป็นต้นไป พฤหัสก็จะถอยทีนี้ <laughs> แปลว่าอะไรอ่ะ อาจจะมีคนที่คุยอยู่ตอนนี้อาจจะหายไป ส่วนคนที่หายไปมานานและกลับมาอย่างเงี้ยค่ะ เป็นไปได้นะเนี่ย นะคะ ก็ลองดูนะคะว่าเราแฮปปี้กับความสัมพันธ์ไหนก็มีโอกาสเหมือนกันค่ะ ที่คุณจะเริ่มต้นความรักครั้งใหม่นะคะ เพื่อนๆแม่หมอเป็นกำลังใจให้กับคุณนะคะ ทีนี้ 27 สิงหาคมนะ ดาวศุกร์เนี่ยที่บอกว่าดาวศุกร์เข้าเรือน 12 ใช่ไหมเรือนวินาศ 27 สิงหาปุ๊บเดินเข้ามาทับลัคน์คุณละ ย้ายข้ามมาทับลัคน์คุณได้อุดมนรเกณฑ์จรละ แสดงว่ามันเป็นช่วงเวลาสั้นๆค่ะ ตั้งแต่ 2 ถึง 20 ถึง 26 สิงหาเท่านั้น ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาของการประคับประคองเงิน ความสุข ความสุขภายในใจของตัวเอง ความสุขภายในบ้าน บางคนช่วงเวลานี้อาจจะมีการกลับบ้านเก่าก็ได้ กลับบ้านเกิดหรือเดินทาง คือใช้เงินไปกับการพักร้อนอะ นึกออกไหมคะ พอสุภาวินาศ บางทีอาจจะใช้เงินไปกับการเดินทางท่องเที่ยวอะไรพวกนี้ค่ะ ก็ได้ ใช้เงินไปกับการเดินทางท่องเที่ยว ใช้เงินไปกับผู้หลักผู้ใหญ่ สุขภาพของผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ย คนในครอบครัวเนี่ยได้ทั้งหมดเลยนะคะ เนี่ย Ten of Cups นะคะ ก็ ถ้าเรามองนะคะว่าเป็นช่วงเวลาของการพักร้อนน่ะ ก็ดีนะคะ แล้วก็ take vacation ไปประมาณนี้นะคะ พอหลังจากที่ดาวศุกร์ยกมาทับ 26 สิงหาเป็นต้นไป ติดลมบนเลยค่ะ ลอยตัวขึ้นมาเลยนะคะ <laughs> อุดมนราเกณฑ์นะคะ ดาวการเงินทับตัว ดาวชื่อเสียงความสำเร็จทับตัวกลับมาดีขึ้น มีความสุขมากขึ้นนะคะ ประมาณนี้ค่ะ แม่หมอเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆคนโสดสนิทชาวกันย์นะคะ ขอบคุณที่รับชมมาจนถึงช่วงสุดท้ายของคลิปนี้ค่ะ หากเพื่อนๆท่านไหนได้รับข้อความไม่ดีต่อใจแม่หมอต้องขออภัยด้วยนะคะ นี่คือการทำนายรวมค่ะ หากเพื่อนๆชื่นชอบนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้แม่หมอด้วยนะคะ ท่านไหนต้องการปรึกษาส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ID มาได้เลยนะคะ รายละเอียดที่ช่อง description ด้านล่างใต้คลิปค่ะ มีโปรโมชั่นประจำเดือนด้วยนะคะ ขึ้นไว้ให้แล้วที่หน้าจอค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าเดือนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ